สวัสดีคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวสว่านดอกสว่านนะครับที่ผมสั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับตัวนี้ราคา100กว่าบาทนะครับบวกค่าตรงก็173บาทนะครับตัวนี้เป็นดอกสว่านที่ผมเคยเห็นในโฆษณานะครับแล้วก็ในช่อง YouTube หรือว่าที่เขารีวิวให้ชมนะครับคือมันสามารถเจาะกระจกได้นะครับเป็นหัว แบบธนูนะครับเดี๋ยวมาแกะดูนะครับตัวนี้ผมสั่งมาเป็นเซต7ชิ้นนะครับ7ดอกนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าจะ ได้ครบหรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองเจาะดูด้วยนะครับผมเห็นในรีวิวนะครับเขาเอาไปเจาะขวดกระทิงแดงหรือว่าขวด M150 นะครับมันสามารถเจาะได้นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเจาะได้หรือเปล่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับตรงนี้เจาะปูนเจาะ ไม้นะครับได้แบบสบายเลยนะครับเขาบอกว่ามันคมมากนะครับไม่รู้ว่าหัวมัน ทำมาจากอะไรนะครับนี่ครับ มาดูนะครับ7ชิ้นหรือเปล่าหนึ่งนะครับ จะมาแกะดูนะครับ แกะยังไงวะโอเคเลื่อนลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น อ๋อ7ชิ้นนะครับ7ชิ้นครับได้มาครบนะครับมันซ้อนกันอยู่นะครับเดี๋ยวมานับดูนะครับ นี่นะครับ ก็ดอกเล็กหนึ่งนะครับ นี่นะครับดอก2 3 4 5 6 7นะครับได้ครบนะครับได้ครบ ก็เมื่อกี้มันมีอยู่5ช่องนะครับแต่ว่าเขาซ้อนกันไว้นะครับ ก็มีดอกขนาดกี่มิลเนี่ย ไม่ได้เขียนบอกนะครับตรงนี้ <coughs> แต่ว่าที่กล่องเขาจะบอกไว้นะครับ1 2 3 4 5 7โอเคนะครับ7 จุด 7ดอกนะครับนี่นะครับ เป็นจุด7ดอกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับโฟกัสนิดหนึ่ง กล้องไม่โฟกัส นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับมี3มิลลิเมตร4มิล5มิล6มิล8มิล10มิลและ12มิลครับ นี่นะครับก็ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับหัว เจาะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับก็ต้องขอไปด้วยครับ ตัวนี้เป็น12มิลลิเมตรนะครับ นี่ประมาณนี้เลย เพื่อท่านใดที่กำลังมองหาหรือจะสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเจาะขวดดูนะครับเจาะปูนด้วยนะครับ ว่าจะเจาะได้หรือเปล่านะครับเราไปดูนะครับ นี่นะครับก็มาลองดูนะครับว่าจะเจาะได้หรือเปล่านะครับนี่ครับผมจะใช้เป็นดอกตัวนี้ก่อนนะครับเป็นตัวเล็กนะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าผมว่าถ้าเจาะเหล็กเข้าไม้ก็คงไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ลองเจาะเหล็กดูก่อนครับ นี่นะครับ ดูกันนะครับ นี่ครับ ผมว่าน่าจะเจาะเข้านะครับเห็นไหมครับ มีเศษเหล็กเป็นรูนะครับก็ไม่ได้เจาะให้ทะลุนะครับเพราะว่าต้องใช้แรงกดเยอะนะครับ เจาะได้นะครับเจาะได้ คือถ้าเป็นดอกถ้าเป็นสว่านไฟฟ้านะครับ สว่าน แบบใช้ไฟฟ้า220นะครับก็จะรอบจะจัดกว่านี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เจาะได้นะครับเจาะได้ แต่ตัวนี้ น่าจะไม่เหมาะนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาลองขวดกันดูนะครับ เจาะได้หรือเปล่าแต่ผมเห็นในที่เขารีวิวนะครับเจาะได้นะครับมาลองดูกันครับ อุ้ย เจาะได้นะครับท่านผู้ชม ผมกลัวว่ามันจะแตกนะครับ ทะลุแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ทะลุเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ โห สามารถเจาะขวดได้นะครับเจาะเหล็กได้เจาะไม้ได้ ไม่เป็นปัญหานะครับไม้ผมว่านี่ครับ ดูนะครับ สว่านหัวธนูนะครับ ก็7 ดอก100 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ เจาะขวดได้นะครับ เจ๋งจริงครับ เดี๋ยวลองจิ้มให้ดู นี่นะครับ สำหรับรูขวดที่เจาะนะครับ นี่ทะลุเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ เจาะกระจกได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ดอกสว่านจาก ลาซาด้า นะครับเป็นดอกสว่านหัวธนูนะครับราคา100 กว่าบาทนะครับ เจาะได้ทุกอย่างจริงๆครับ เจาะปูนผมว่าคงไม่มีปัญหานะครับดูกระเบื้องตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นกระเบื้องนะครับ เป็น พื้นนะครับเป็นปูพื้นนะครับ นี่ นี่ ปุ๊บเดียวเลยโอเคเลยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวหัวดอกสว่านจาก ลาซาด้า นะครับ7 ดอกก็100 กว่าบาทนะครับ สามารถเจาะได้นะครับมันจะเป็น ขวดกระเบื้องขวดแก้วนะครับเจาะได้นะครับ พื้นปูนตรงนี้เจาะได้นะครับเหล็กก็สามารถเจาะได้นะครับส่วนไม้ก็เจาะได้ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้เป็นพื้นปูนนะครับที่เจาะเมื่อกี้นี่นะครับทะลุไปแล้วก็อันนี้เป็นขวดนะครับสามารถเจาะทะลุได้เลยนะครับคมมากๆเลยนะครับก็เผื่อท่านใดที่กำลัง มองหานะครับกำลังสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ใน ลาซาด้า นะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ